อ่าสวัสดีครับก็ วันนี้ครับเพิ่นว่าผมได้อ่านคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อ่าถั่งเช่ารักษาโรคไตนะครับของอ่าสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะครับก็ ทางสมาคมนะครับก็ได้ออกหนังสือมาก็แนะนำว่าอย่างนี้ครับว่า อ่าการใช้ถั่งเช่าเนี่ยเพื่อรักษาโรคไตเนี่ย ยังไม่มีเขาเรียกว่าข้อยืนยันทางวิทยาศาสตร์ที่แบบชัดเจนนักว่าจะใช้รักษาได้จริงแล้วก็การวิจัยที่ทำการทดลองมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นในสัตว์ทดลองนะครับซึ่งการวิจัยในคนเนี่ยก็นับว่าเป็นส่วนน้อยนะครับและถึงมีเนี่ยก็เป็นการวิจัยหรือว่าการศึกษาในระยะเวลาสั้นๆเพียง หนึ่งถึงหก เดือนนะฮะ ซึ่งการวิจัยอะไรที่มันเป็นเพียงแค่ หนึ่งถึงหก เดือนเนี่ยเรามักจะยังไม่เห็นโทษที่แท้จริงของมันซึ่งก็คงบอกได้ยากนะครับว่ามันดีหรือมันไม่ดีอย่างไรนะฮะ และอีกอันหนึ่งครับคือที่วิจัยกันส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นถั่งเช่าทิเบต ซึ่งถั่งเช่าทิเบตนี่ต้องบอกตามตรงว่าแพงจี๊ดแพงมากๆนะฮะ ส่วนที่มีขายกันแล้วก็ซื้อในราคาที่ไม่แพงนักเนี่ยมักจะเป็นถั่งเช่าสีทอง ซึ่งตัวถั่งเช่าสีทองเนี่ยก็มักจะเพาะเลี้ยงกันนะฮะ ถั่งเช่าทิเบตเนี่ยจะต้องแบบไปเก็บจากตามธรรมชาติเทือกเขาหิมาลัยนะฮะ ไปขุดนู่นขุดนี่โอ้แพงแบบแพงมากๆอ่ะ ตัวเล็กๆนี่เป็นพันอ่ะนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะหายาก และบางครั้งนะฮะว่าด้วยความที่มันแพงขายได้ราคาเนาะ ก็มีพ่อค้าที่แบบไม่น่ารักอ่ะ เอาพวก สารผสมต่างๆไปถ่วงน้ำหนักให้มันหนักขึ้นนะ ก็ขายได้ราคามากขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนทานได้สารพวกนี้เข้าไป ยิ่งเป็นโรคไตอยู่แล้ว แทนที่จะรักษาโรคไตทำให้ไตยิ่งแย่ลงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในปัจจุบันนะ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ผมไม่ให้ผมแนะนำดีกว่า <laughs> ก็สมาคมโรคไตเขาแนะนำมาแล้วนะฮะว่าถ้าจะรักษาโรคไตเนี่ยโดยใช้ถั่งเช่าเนี่ยก็คง ไม่แนะนำเท่าไหร่นักอะไรประมาณนี้นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าท่านได้ฟังข้อความนี้แล้วเนี่ยก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะฮะว่า มันควรหรือไม่ควรอะไรเนี่ยฮะ ผมก็ไม่อยากจะไปบอกว่ามันจะควรหรือไม่ควรนะนะ <laughs> ท่านก็ลองพิจารณาดูเอาเองแล้วกันนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะฮะ การที่จะมีไตที่ดีได้นะครับ การที่จะทำให้ไตมีอายุยืนยาวได้เนี่ยนะครับ ก็ลดเค็มนะฮะ ควบคุมความดัน ควบคุมเบาหวาน ควบคุมไขมัน ออกกำลังกายนะ คือฟังอาจจะฟังดูแล้วมันอาจจะน่าเบื่อ ไม่ ไม่เซ็กซี่ ไม่เจ๋ง ไม่พิสดาร แต่การดูแลไตมันไม่พิสดารอย่างนี้แหละครับ มันธรรมดา มันเบสิกอย่างนี้แหละ แต่มันจะทำให้ไตของท่านมีอายุยืนยาว แล้วท่านก็จะมีชีวิตที่แฮปปี้ทุกคนครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย